รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าสามารถที่จะดูแลปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลได้ จะเป็นอะไรเรามาพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษท่านนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณประหยัด กวยมั่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ครับว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยเหมือนกับเป็นปัญหาที่ถ้าไม่ตรวจเลือดนะ
ใช่ครับ
ไม่ตรวจสุขภาพเนี่ยเราก็จะไม่มีวันรู้เลย
ใช่ครับ
ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้ววันนี้ที่พี่ประหยัดบอกว่าเราเองเนี่ยเราน่าจะมาคุยกันเรื่องคอเลสเตอรอลสักนิดนึงเนี่ยก็ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนว่าที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้รับประทาน
ครับ
คู่กับอาหารนะแต่ถ้าเกิดใครที่ป่วยเป็นโรคไขมันในเลือดสูงจริงๆก็คงจะต้องไปพบแพทย์เพื่อทานยาตามที่แพทย์แนะนำแต่สำหรับใครหรือบุคคลทั่วไปที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเฝ้าระวังปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยวันนี้พี่ประหยัดมีเรื่องดีๆมาฝากด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็คืออย่างงี้ครับอาจารย์ก็คือหมายความว่า อาหารเสริมสุขภาพชุดเนี้ยเป็นชุดที่แบบมี2อย่าง
ครับ
คืออย่างแรกคนที่เป็นคือไปตรวจ
ครับ
จะรู้แล้วว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
อืม
นะครับจึงเป็นบอกว่าปัญหาเรื่องไขมันคือภัยเงียบ
อืม
นะครับจะส่งผลก็คือถ้าเกิดใครมีความดันเนี่ยจะก่อให้เกิดเขาเรียกว่าเส้นเลือดแตกในสมอง
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับปัจจุบันคนที่
ครับ
คือผมเนี่ยมีเพื่อนๆหรือมีคนรู้จักเนี่ย
ครับ
อายุประมาณสัก40กว่าๆเองมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูง
ครับ
แล้วก็มีหลายๆท่านที่เสียชีวิตเนื่องจากเส้นเลือดแตกในสมอง
อืม
นะครับชุดนี้เป็นชุดที่บอกว่าสามารถที่จะช่วยป้องกัน
ครับ
และดูแลก่อนที่จะสายครับ
ครับ
เป็นภัยที่น่ากลัวมาก ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับใครตระหนักคนนั้นก็จะไปตรวจร่างกาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเมื่อตรวจเจอปั๊บเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเขาต้องดูแลตัวเองยังไง
ใช่ครับ
ลักษณะของคอเลสเตอรอลต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับว่าบางครั้งเนี่ยก็มาจากนิสัยการรับประทานอาหาร
ใช่ถูกต้องเลยครับ
บางครั้งก็อาจจะมาจากระบบภายในของเราเนี่ยมันจัดการกับไขมันได้ไม่เต็มที่
ครับ ไม่ใช่ไม่ดีพอครับ
นะไม่ดีพอนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องรักษากันไปแต่อะไรที่มันยังไม่เกิดก็สามารถป้องกันได้วันนี้มีอะไรมาฝากมาเล่าให้เราฟังบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตัวแรกนะครับชื่อว่าไฟโตเซอรอนนะครับชุดนี้เป็นชุดที่
ครับ
คนที่ต้องทานไขมันบ่อยๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นทอดนะครับตัวนี้สามารถช่วยดักจับไขมัน
ครับ
นะครับเจ้าตัวไฟโตเนี่ยจะสารสกัดจากถั่วเหลือง
ครับ
ตัวนี้จะเข้าไปดูแลโดยการนะครับลดคอเลสเตอรอล
ครับ
นะครับก็คือในกระแสเลือดเนี่ยเขาสามารถจัดการโดยการลดคือสามารถคือดึงออกจากร่างกายเรา
อืม
นะครับอย่างตัวที่2เนี่ยลดการเกิดการอักเสบที่เราเรียกว่านะครับ
ครับ
antioxidant ก็คือเป็นตัว
ครับ
โคเอนไซม์ Q10
แอสตาคิว
เอสคิวของเรานะครับมีโคไซม์
ครับ
Q10 มีน้ำมันจมูกข้าว
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัว astaxanthin
ครับ
3 ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่าลดการเกิดตะกอน
อืม
นะครับลดการเกิดผนังหลอดเลือดที่หนาตัว
ครับ
นะครับจึงสามารถช่วยเขาเรียกว่าป้องกันการอุดตันของเส้นเลือด
ครับ
นะครับอีกหนึ่งตัวก็คือตัวเขาเรียกว่าเปลี่ยนไขมันชนิดคอเลสเตอรอล
ครับ
ให้กลายเป็น HDL ก็คือไขมันตัวดีครับ
ครับ
มันจะทำ2ก็คือตัวเขาก็คือบางคนที่กังวลเรื่องผิวมันช่วยเรื่องผิวด้วยแต่วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องไขมัน
ครับ อืม
เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวลดเขาเรียกว่าคอเลสเตอรอล
ครับ
จะทำให้ป้องกันโรคหัวใจ
หมายถึงตัว Marinian Olive เนี่ยเหรอฮะน้ำมันมะกอกนั่นเอง
ใช่ครับ นะฮะ น้ำมันมะกอกนี่แหละครับ
ครับพูดถึง3ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็เป็น3ผลิตภัณฑ์ที่บางครั้งเขาก็มีงานวิจัย
ครับ
ว่าก็จะมีผลดีในเรื่องของที่เกี่ยวกับการดูแลไขมันหรือจัดการกับปัญหาเหล่านี้นะครับทีนี้การนำเสนอผลิตภัณฑ์ถ้าจะว่าไปแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภัยเงียบ
ใช่ ครับ
มาคุยให้ลูกค้าหรือคุยให้ผู้มุ่งหวังฟังบางคนเขายังไม่รู้เลยเขาคอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า
ใช่ครับ
บางคนเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าผลเลือดเขาเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับ
ทีนี้ตอนไปคุยเนี่ย คุยยังไงอะทีนี้เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ก็ผมก็จะบอกไหมครับก็คือมี2อย่างคือ1อาหาร
ฮะ ครับ
ถ้าคุณมีพฤติกรรมทานอาหารที่มีความเสี่ยงต่อการรับคอเลสเตอรอลเข้าไปเยอะๆนั่นหมายความว่าชุดนี้คุณต้องดูแลส่วนที่2ก็คืออวัยวะที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับไขมันคือตับ
ครับ ครับครับ
วันนี้ถ้าเกิดเราทานอะไรที่ทำร้ายตับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ฮะ
อืม ครับ
ในกลุ่มที่ผมเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่ทั้งสองแบบ
ครับ
นะครับกลุ่มของคนทำงานกลุ่มของที่วัยกำลังทำงานคนเหล่านี้กังวลครับ
อืม
เพราะเย็นมาก็ทำร้ายตับ
ครับ
กลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเขาเรียกว่าทำให้ไขมันในเลือดสูงได้
ครับ
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เรานำเสนอเข้าไป
อืม
คุยแบบว่าถ้าเกิดเรากังวลอยากจะดูแลวันนี้เรามี3ตัวให้ท่านเลือก
ครับ
นะครับบางคนว่าต้องทานทั้ง3ตัวเลยหรือไม่บอก เราเลือกครับ
อืม
วันนี้ถ้าเกิดเราทานมันทุกวันกินอาหารที่มันเป็นมันๆทุกวันต้องไฟโตสเตอรอล
อืม
แต่ถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วเราทำยังไงจะจัดการเขาก็ต้องทาน2ตัวเพิ่มก็จะมีตัวเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็จะมี Marinian Olive
ครับ
หรือว่าจะเป็น นะครับแอตตาคิว
ครับ
นะฮะ3ตัวนี้ก็จะครบในการดูแลทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะ
เรามีการแนะนำไปแล้วเนี่ยผลตอบรับในการที่ลูกค้าของเราหรือผู้บริโภคซื้อไปรับประทานเขาว่าไงกันบ้าง
ครับ ก็คือประสบการณ์ตรงของผู้ใช้นะครับส่วนหนึ่งผมจะใช้ประสบการณ์ตรงของผู้ใช้
อา ครับ
มีอยู่2เคสเคสแรกก็คือมีปัญหาเรื่องไปตรวจเลือด
อืม
แล้วคุณหมอเจาะเลือดคือมันหนืดนะครับมันไม่สามารถดึงได้
ครับ
เขาก็โทรมาหาว่ามีตัวไหนที่สามารถลดอาการของเลือดหนืดได้
อืม
ผมว่าพี่3ตัวนี้เลย
อืม
อีกเคสนึงก็คือไปทำงานไปสมัครงานครับทำงานธนาคาร
ครับ
ธนาคารผมไม่บอกธนาคารแล้วกันนะฮะก็คือหมายความว่าธนาคารเนี่ยก็คือเขาต้องตรวจสุขภาพ
ครับ
พอมีปัญหาเรื่องไขมันหรือคอเลสเตอรอลเนี่ยเขาบอกว่า14วันเนี่ย เขาจะต้องไปสมัครงานแล้ว มีตัวไหนบ้างผมบอกว่าโอ้นี่เป็นโจทย์หนักมากงั้นผมขอแนะนำ3ตัวนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับพอไปรับประทานนะครับทั้ง2เคสนี้ดีขึ้นดีขึ้นอย่างไรครับเพราะต้องกลับไปตรวจที่คุณหมอครับคุณหมอจะเป็นคนการันตีและยืนยันได้ว่าโอเค
อืม ครับ อืม
คุณไขมันลดลงนะคอเลสเตอรอลคุณลดลงนะครับ
ครับ ครับ
เป็นประมาณนี้ฮะ
นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เราต้องบอกด้วยว่าเวลาเราไปแนะนำเนี่ยผลเลือดจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับเวลาเราไปตรวจสุขภาพคืออย่างน้อยเขาแนะนำบอกว่าให้ตรวจกันเนี่ยปีละครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
นะเราก็ลองไปตรวจดูเพื่อจะกันไว้ดีกว่าแก้นะครับแต่เวลาเราไปนำเสนอเนี่ยเราเจอคำถามที่ถูกถามบ่อยๆไหมครับว่า
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ข้อโต้แย้งอะไรมีบ้างไหมที่เคยเจอ
มีครับ
ครับ
ก็อย่างแรกก็คือนะฮะก็อย่างที่เรารู้จักกันว่าวันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีเยอะมาก
ครับ
นะครับ บางยี่ห้อบางตัวนะครับที่เข้ามาในตลาดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าของเขาก็สรรพคุณไม่ได้ เด่นน้อยกว่าเรา
ใครๆก็ต้องว่าของตัวเองดี
ถูกต้องครับเวลาผมไปนำเสนอเขาก็จะบอกว่าผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมดีไม่มีอะไรที่แบบตัวไหนที่ไม่ดีก็กลายเป็นว่างั้นผมก็จะตอบเขาอย่างนี้ครับว่าวันนี้เราพิสูจน์ได้ไม่ยาก
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าอาหารเสริมสุขภาพถ้าจะรู้ได้1เรากิน
ครับ
ทุกครั้งที่คุณกินคุณมีปัญหาคุณหมอต้องนัดกลับไปตรวจ
ครับ
นี่คือการตีหนึ่งอย่างที่2ครับวันนี้ Giffarine 19 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ1คุณสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าทุกผลิตภัณฑ์นะฮะเรามีงานวิจัยรองรับเรามีสารสำคัญออกมาทุกๆตัวเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะบอกเขาว่าตัวไฟโตสเตอรอลดีอย่างไรนะครับเป็นการลดไขมันตัวแอสตาคิวดีอย่างไรมะเร็งดียังไงมีงานวิจัยรองรับอยู่แล้วเขาคนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่มีข้อมูลค่อนข้างมีข้อมูลครับ
ครับ ดูเหมือนกับว่าผู้ที่ไปนำเสนอก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วย
ใช่ครับเขาไปตอบ
มีอะไรที่เป็นหลักการไหมเผื่อท่านผู้ชมจะได้ไปเตรียมบ้างว่าถ้าเกิดใครจะไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เขาต้องเตรียมตัวยังไง
ก็อย่างแรกนะครับคือเราต้องเข้าใจโครงสร้างและต้นเหตุที่เป็น
อืม
เพราะเราต้องสื่อให้เห็นว่าวันนี้ เรากินไปเนี่ยไปแก้ยังไง
ครับ
นะครับอย่างไขมันเข้าสู่ร่างกายเนี่ยเขาสามารถซึมสู่ผนังหลอดเลือดได้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับเข้าสู่กระแสเลือดเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าจะตกเป็นตะกอน
ครับ
แล้วตัวไหนจะไปจัดการตะกอนที่มันตกตัวไหนจะไปจัดการไขมันที่มันลอยในเลือด
อืม ครับ
นะฮะสองตัวที่ลอยในเลือดก็จะเป็นตัวไฟโตสเตอรอลและเมอร์
อืม
เลเนียนโอลิฟของเรา
ครับ
ส่วนตัวที่เป็นตะกอนเนี่ยไปที่นู่นแหละครับแอสคิว ทั้ง 3ตัวนี้ไปทำงานคนละกลไกกันแต่ก็จะไปลดเจ้าตัวปัญหาหลักก็คือคอเลสเตอรอลครับ
อืม ครับ ครับนั่นก็คือหลักการที่เราควรจะต้องมีความรู้ด้วยนะครับแล้วก็หาข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับจะทำให้เวลาเรานำเสนอก็เกิดความมั่นใจทั้งตัวเราแล้วก็ตัวของผู้บริโภคด้วยเดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะสร้างยอดธุรกิจสร้างโอกาสทางการตลาดได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ น่าเชื่อถือมากขึ้น ใช่ครับ